ปราศจากทุกข์
สวัสดีครับนายแว่น Channel
และฤดูเสวตสัตจงนิรันดรทั่ว
วันนี้ก็อยู่ที่วัดทองบางเชือกหนังถนนราชพฤกษ์ซอย
ท่านทุกคน
8 นะครับ
ระมิเอวะ
ในวันที่
บริวารโส
13 ตุลาคม
อันไปจิตนี
2565 นะครับ ก็ถือว่าเป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่งของ
นานันพ้นคนเหล่า เชิญเสด็จมายังสถาน
คนไทย นั่นก็คือวันคล้ายวันสวรรคตของในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับ
รับเครื่องสักการ เครื่อง ควรยินดีสองประการ
ส่วนในวันนี้นะครับที่วัดทองบางเชือกหนังแห่งนี้ก็มีงานสำคัญนั่นก็คือพิธี
เทพยดาเหล่านั้น จงมั่นปรี และบูชาแก่ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
การอ่านคำบูชาองค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับ
ที่น้อมถวายด้วยภัตตาหาร
ที่เห็นอยู่ด้านหน้านี้ครับ ก็ถือว่าเป็นงานแรกของทางวัดนะครับ
ผลไม้อันไร้ราระมากรสโอชา
แล้วก็ เป็นองค์ท้าวเวสสุวรรณ คู่แรกของทางวัดทองก็เลยก็ว่าได้นะครับ
ผล น้ำใช้มะพร้าวอ่อน ข้าพระพุทธเจ้าขอน้อมนำถวายแก่พระราช
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศภายในวัดนะครับ
ทุก ที่ในการ
กับพิธีการอ่านคำบูชาองค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับ
นี้ เป็นสิ่งประดิษฐ์
กับ
ชัยสิทธิแก่ข้าพระพุทธเจ้าเถิด
ผู้ที่ เคารพศรัทธากราบไหว้นะครับ องค์ท้าวเวสสุวรรณก็มาร่วมงานในวันนี้นะครับก็จะเห็นว่าคนอาจจะไม่เยอะนะครับเพราะว่า
ข้าพระเจ้าขออัญเชิญ อิติปิโส
ไม่ได้บอกกล่าวข่าวออกไปแต่อย่างใดนะครับ
วิเสเส
เป็นแค่คน
เสเสพุทธนามิอิเมนาพุทธตังโสอิติโสตังพุทธ
ละแวกใกล้วัดที่รู้ข่าวนะครับ ซึ่ง ในวันนี้ก็เป็นแค่พิธีการอ่านคำบูชาองค์ท้าวเวสสุวรรณเฉยๆเท่านั้นนะครับยังไม่ใช่งานใหญ่นะครับ
สิทธิ อิติปิโสภควายมะราชาโนท้าวเวสสุวรรณโน
วันนี้จึงมาบอกข่าวอีกครั้งหนึ่งนะครับ
จาตุมหาราชิกายะขะพันตา
สำหรับ ผู้ที่ เคารพศรัทธา ในองค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับ
พัท
ทางวัดทองบางเชือกหนังแห่งนี้จะมีงานสำคัญอีกงานหนึ่งก็คืองาน
ภูริโต เวสะ พุทธะ
บวงสรวงองค์ท้าวเวสสุวรรณ
พุทธ
อย่าง
มหาอุ
ยิ่งใหญ่นะครับ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธ
แบบว่าเต็มรูปแบบ ครบพิธีการของการบูชาองค์ท้าวเวสสุวรรณหรือว่า
เวสสุวรรณโนประสิทธิเม
พิธีการบวงสรวงองค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับ ในวัดทอง
ประสิทธิเต
บางเชือกหนังแห่งนี้ ตอนนี้ก็เป็นการอ่านคำบูชาอยู่นะครับ
สิทธิเตโช ชะโยนิจัง
โดยพระเดชพระคุณท่านเจ้าอาวาสนะครับ
สิทธิราโภ
รูปใหม่
นิรันตรัง
เดี๋ยวเราก็มาชมบรรยากาศภายในวัดกันไปพร้อมกันเลยนะครับ
สิทธิพุทธังประสิทธิเม สัพพะสิทธิ
ท่านใดที่เคารพศรัทธาในองค์ท้าวเวสสุวรรณและก็อยากจะมาร่วมงานในวันดังกล่าวก็ขอเชิญมาร่วมงานได้เลยนะครับ
ประสิทธิเต มหาสุโข มหาราโภ
ในวันที่ 26 พฤศจิกายน
ริยะชโย
2565 นี้นะครับที่วัดทองบางเชือกหนังแห่งนี้
นะราโภชยะ ชยะชโย
หรือว่าใครอยากจะมากราบองค์ท้าวเวสสุวรรณ
สิทธิติจังสิทธิกัมมังสิทธิอาจาริยะตถาคโต
ที่วัดทองแห่งนี้ก็สามารถมาได้เลยนะครับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับ
สิทธิราโภนิรันตรังสัพพสิทธิ
ก็อย่าลืมกันนะครับในวันที่ 26 พฤศจิกายนนี้
ภวันตุเม
2565 ที่วัดทองบางเชือกหนังแห่งนี้
ด้วยองค์การ
ก็จะมีพิธีใหญ่ในการบวงสรวงองค์
นาหังปันนันตุมาปะ
พ่อท้าวเวสสุวรรณ อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับผู้ที่
ปตินามังอติตเปตุราคโต
เคารพศรัทธากราบไหว้องค์พ่อ
ปัญจป
ท้าวเวสสุวรรณก็อย่าลืมมาร่วมงานกันนะครับ
มังทิตวานะโมพุทธายะวันทนัง
ที่วัดทองบางเชือกหนังแห่งนี้
ข้าขอพระนมหัตถ์พระไตรรัตนาถา ตรีโรกอมรมาอภิวาทนาการหนึ่งหาอัญชรีปรสีผู้ทรงญาณแต่คงคือมีญาณได้รอบรู้ในโลกาข้าจะไหว้คุณอิสวเรทั้งพรหมแม่ทั่วชั้นฟ้า ทราบสันถึงว่านยาประทานทั่วแก่นรชนข้าจะไหว้คุณครูผู้สั่งสอนแต่ปางก่อนเจริญผลรุ่งรุ่งในพาดลสำเร็จกิจประสิทธิพรด้วยองค์มาเบิกมหาเบิก พระพุทธังเปิดพระธรรมังเปิดพระสังฆังเปิดพระพุทธเจ้า เปิดจักรวารังโสโสสะสะอาหะนิเตชะสุเมวะภูจนาวิเว อะสังวิสุงโรกุสังปุภะอิสวะสุทุสวาอิทิติปุริ นะมะพะทะสิทธิกิจจังกิจจานุกิจกิจอันใด ที่เป็นไปก็มิได้ ใจ ข้าปราบร้างไพรีสัพพสิทธิพระวันตุโมโหสัพพระพรทั้งหลาย
ในระหว่างพิธีการ ก็ได้มีการจุดประทัดนะครับเสียงดังสนั่นหวั่นไหวไปทั่วทั้งวัดเลย
จงประสานประสิทธิ์ขอเป็นมุนีฤทธิประสิทธิไรแก่ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายตลอดเป็นกาล
เดี๋ยวเราก็มาชมเลขหางประทัดกันนะครับ ก็ถือว่าเป็น โชคลาภที่องค์พ่อท้าวเวสสุวรรณมอบให้กับลูกหลานที่มาร่วมงานในวันนี้แล้วก็
นานเทิน ณโอกาสนี้มหามงคลในช่วงนี้ก็ขอส่งมอบใหม่
ผู้ที่ได้รับชมคลิปนี้นะครับก็ได้รับโชคลาภในวันนี้ไปด้วยกันเลย
ไปให้กับท่าน
เดี๋ยวเรามาชมเลขหางประทัดไปพร้อมกันนะครับ
นะครับน้ำแดงตั้งศาลาเบื้องบน นะครับก็ขอเรียนเชิญนะครับท่านอาจารย์
ขอถ่ายก็ได้ได้นะ ชัดๆแล้วนะครับสำหรับโชคลาภที่องค์พ่อท้าวเวสสุวรรณมอบให้กับลูกหลานในวันนี้นะครับ
ในช่วงนี้ก็ขอเรียนเชิญทุกท่านที่ได้ถือธูปถือเทียนนะครับก็จุดธูปเทียน
และผู้ที่ได้รับชมคลิปนี้นะครับ
หน้าองค์ของพ่อตรงกระถาง
ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้กับผมนายแว่นด้วยนะครับสวัสดีครับ
ปักหลักธูปอยู่ก็เรียนเชิญนะครับว่าจะอธิษฐานที่จะ มีประการใด นะครับท่าน